สวัสดีครับสวัสดีพี่ๆน้องๆทุกท่านครับ วันนี้มาอยู่กับผมครับ จิ้น ดั้มซิ่งครับ วันนี้มาดูแนวเครื่องเสียงนิดหนึ่งนะครับผม สำหรับคนงบน้อยครับ ก็จะประมาณนี้ครับ ซึ่งชอบในเสียงเพลงครับศิลปะกันตรึมครับผม อันนี้สำหรับคนที่มีงบประมาณน้อยครับผมก็ มารับชมพร้อมๆกันเลยนะครับ ตอนนี้ นารูเป็นเหตุครับ ก็ ผมก็ทำการมา กระตุ้นหน่อยครับ เพื่อจะไม่ให้แมงสาบหรืออะไรเกาะอยู่ในข้างในให้มันเครื่องมันร้อนครับ ก็ มารับฟังพร้อมๆกันเลยนะครับผม จาก เครื่องเสียงรากหญ้าครับ สำหรับชุด คนที่มีงบน้อยๆครับสำหรับเหมือนผม อันนี้ ไว้ฟังในบ้านเบาๆครับ ชุดนี้ก็ งบไม่บานปลายนะครับ ตัวไฟกระพริบกระพริบนั่นก็ ซื้อมาห้าร้อยครับ ส่วนข้างล่างมาก็เจ็ดร้อยครับ ส่วน ตัวดำสีข้างล่างนั้นก็ ห้าพันห้านะครับ มือสองนะครับ ส่วนเจ้าฟรีข้างบนนี้ก็ พันห้านะครับ มือสองเหมือนกันนะครับ ตัวนี้ ชุดนี้ก็ ร้อยห้าสิบ สองตัวเนี่ย ต่อดูว่าไม่มีเสียงขาดก็เลยซื้อมาครับ เดี๋ยวจะพาไปชมตู้ครับตู้ก็ ซื้อต่อครับ ใบละพันนะครับผม เบสสองดอกสองพัน กลางก็คู่ละห้าร้อย ทำตู้อีก ก็ ไม้อัดชั้นอ้อยครับข้างบนเอ้ยไม้อัด แบบตีแบบ ก็แผ่นละสามร้อยห้าสิบ ก็เบ็ดเสร็จ ประมาณพันสองครับ เดี๋ยวจะพาไปชมตู้ครับผม อันนี้สำหรับเครื่องเสียงรากหญ้านะครับ สำหรับคนที่งบน้อยเหมือนผมครับ และการเปิดก็อยู่ที่ การฟังของแต่ละคนครับว่าจะเอาแบบไหนครับ จะแบบชิปๆหรือว่าเบสอย่างเดียว แล้วแต่ความชอบครับของแต่ละท่านนะครับ อ่าสำหรับท่านที่ซื้อเครื่องเสียงมานะครับมันต้องมีชุดเครื่องปรุงนะครับ ถ้าใส่แบบสายตรงเพียวๆเลยมันอาจจะ ปรับเสียงอะไรไม่ได้ครับมันจะ ไม่ค่อยไพเราะหูเท่าไหร่ครับ ก็ มันจะไม่ได้ความอรรถรสในการฟังนะครับ อาจจะดังแบบไม่ไพเราะ ก็แล้วแต่ ว่าท่านใดจะชอบมาในสไตล์ไหนครับแบบไหนครับ ก็ ต้อง มีเครื่องปรุงนะครับเครื่องปรุงก็ เช่น pre อี คิว cross ต้องมีนะครับ ถ้าไม่มีนี่เสียงจะไม่ค่อยได้อรรถรสในการรับฟังนะครับ มันจะรำคาญ ก็ สำหรับ เช่นนี้เป็นต้นครับ จะมี pre ครับของรถยนต์นะครับแต่อันนี้ไม่ได้ต่อครับขี้เกียจหาเบ็ด ก็ อันนี้ก็ อี คิว ปรับเสียงครับ ประมาณนี้ครับ แล้วก็เป็นขับกลางครับเจ็ดร้อยนะครับในราคาเจ็ดร้อยบาท แล้วก็ ห้าพันห้า ตัวล่างไม่ได้ต่อนะครับ เจ็คเจ็คไม่พอ เดี๋ยวหาเจ็คก่อนเดี๋ยวจะต่อให้ฟังครับ เดี๋ยวจะไปดูตู้เลยครับตู้แบบบ้านๆเลยครับ งาม เปิดตู้ข้างบนนะครับเสียงกลางนะครับดอกสิบสอง คู่หนึ่งแหลมตัวหนึ่ง แล้วจะหามาอีกตัวหนึ่งยังไม่ได้ใส่ครับอยู่ข้างบน ส่วนเบสสองตัวนี้ยังไม่ได้เปิดนะครับ เห็นไหมถุงปุ๋ยยังอยู่เหมือนเดิม นี่สำหรับคนงบน้อยครับ ถ้ามีเครื่องปรุงแล้วเบสจะหนัก มันจะเพิ่มพลัง แต่ต้องจูนให้ถูกนะครับ ถ้าจูนไม่ถูกนี่มันจะดังแตกๆพักๆๆๆแล้วก็ กำลัง power ต้องได้มาตรฐานนะครับต้องได้วัตต์แบบเป๊ะๆนะครับ สำหรับคนที่เล่นใหม่อาจจะไม่เข้าใจนะครับเราดังอย่างเดียวไม่ได้นะครับ ต้องดูดอกด้วยครับว่า ไฟมันเข้าพอไหมหรือว่าระบบระบบของ power มีกำลังแรงไหม ไม่ใช่เร่งเพื่อความดังอย่างเดียวครับไม่ได้นะครับอาจจะเกิดการไหม้ของลำโพงครับ หรือมันจะตีกลับเข้าไปหาพวก อ่า power นะครับ ก็เอาแบบ เหมือนเราตะเบงเสียงนะครับ ว่าเราจะตะโกนแรงนานได้สักเท่าไหร่นะครับก็ เราก็ลดลงมาครับ แบบนิ่มๆก็จะได้ยาวลากยาวๆได้นานๆครับ อันนี้ผมเปิดประมาณ เกือบ โอ้เกือบครึ่งวันได้แล้วนะครับ ประมาณนี้แหละ มันจะร้อนไปแบบพอดีพอดีนะครับผม ไม่ร้อนมาก แค่นี้ครับไม่มีอะไรแนะนำ แค่นี้ก็สิบสิบเลยนะครับ อันนี้ผมเปิดตั้งแต่ หกโมงเช้าครับ ตอนนี้ก็เวลาสิบเอ็ด สิบเอ็ดโมง เกือบจะสิบนาทีแล้วครับ เพราะบรรยากาศน่าฟังเพลงครับวันนี้โนรู ถ้าไม่มีโนรูผมก็ไม่ได้เปิดครับจะไปขายของอย่างเดียว นี่ครับ เสียงดีนะครับพวกตัวนี้ครับ มัน วัดมันจะต่ำกว่าพวกชุดนี้ครับมันจะได้แบบอรรถรสในการฟังนะครับ บางคนนี้เอาแต่ลำโพงใหญ่ๆครับมันขับไม่ออกนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ฝากผลงานไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ อันนี้เครื่องเสียงรากหญ้าครับของคนบ้านนอกบ้านนาครับ ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านครับผม ติชมกันได้ครับ